สวัสดีครับ เรากลับเข้าสู่การรีวิวรองเท้าอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอครับ นี่ ASICS Novablast ครับ เป็นรองเท้าจาก ASICS ที่มีการรีวิวค่อนข้างจะดีนะ แล้วก็คู่นี้ผลิตมา 2 ปีแล้วครับ แต่ผมยังมองว่ามันยังใช้ได้ดีเนาะ แล้วก็ยังน่าสนใจอยู่ ในคลิปนี้ผมจะรีวิวแบบละเอียดเลยว่ามันน่าสนใจยังไงเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆฝากติดตามกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษเนาะ มาในชื่อ Pixel Noise Pack ผลิตเมื่อต้นปีที่แล้วนะครับ ซื้อมาใช้ประมาณสักกลางๆปีถึงปลายปีที่แล้วครับ แล้วก็ใช้มาได้ 300 โลละ ซึ่งวันนี้จะมาเจาะในรายละเอียดว่าแต่ละส่วนเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ เราจะให้คะแนนตามสไตล์ของเราเนาะ ก็จะมี 5 หัวข้อเหมือนเดิมก็คือ upper midsole outsole การขับเคลื่อนเนาะหรือ feeling ในการวิ่งเป็นยังไง แล้วก็สุดท้ายคือความคุ้มค่าของรองเท้าคู่นี้เป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะมีคะแนนรวมออกมาเป็นคะแนน 1-5 ได้เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมจะบอกสเปคคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ คือคู่นี้ upper เป็นผ้าถักนะครับ เป็น knit ซึ่งจริงๆแล้วนะคู่แรกๆของ ASICS ที่เป็น ASICS Novablast 1 เนี่ย ปกติแล้ว upper ด้านบนจะเป็น mesh เป็น engineer mesh นะครับ คู่นี้เป็นคู่ทำขึ้นมาพิเศษที่เป็นผ้าถัก เนาะซึ่งผมว่าโอเคเลย ใส่สบาย แล้วก็ midsole คือเป็น FlyteFoam Blast นะครับ เป็น FlyteFoam Blast คือเป็นโฟมที่ เขาว่ากันว่าดีที่สุดในเวลานี้ของ ASICS นะครับ ถ้าไม่รวมตัว FlyteFoam Blast Turbo ของตัวคาร์บอนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโฟมที่ใช้เยอะสุดใน ASICS ณ ปัจจุบันเนาะ ใช้ทั้งคู่นี้แล้วก็มีทั้งMagic Speed แล้วก็อีกหลายคู่ของ ASICS ครับที่ใช้โฟมรุ่นนี้ เนาะ คือมันเบา ความพิเศษคือเบา แล้วก็มีความเด้งแล้วก็นุ่ม ครบเลยเนาะแล้วก็คู่นี้เขาใส่มาค่อนข้างจะเยอะครับ ใส่มา stack height ด้านหลังเนี่ย32 มิลเนาะความสูงตรงส้นเท้า 32 มิล แล้วก็ความสูงตรงปลายเท้าเนี่ย 22 มิล เพราะฉะนั้นคู่นี้ drop 10 นะครับ ส่วน outsole ก็เป็นยางปกติของ ASICS ครับ ก็วางมาด้านล่างแล้วก็เป็นดีไซน์ที่ดีมากเลยนะ ดีไซน์ดูดีครับ แล้วก็น้ำหนักผมชั่งไปแล้ว ได้ประมาณ 277 กรัมนะ มันใช้มาประมาณนึงแล้วมันสึกแล้วแหละ คิดว่าอ่ะตีซะประมาณ 280 กรัมแล้วกัน ซึ่งรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าเบอร์ 11 US นะครับ ยาว 28.5 เซนเนาะ อย่างที่บอกนะครับ รองเท้าคู่นี้ผมใช้มาประมาณ 300 กิโลละ แล้วก็ผมได้เอาไปใช้ในงานวิ่งเขาใหญ่100นะครับ เมื่อปลายปีที่แล้วเนาะ ใช้ในช่วง 50 กิโลหลังนะ เพราะว่า 50 กิโลแรกผมใช้รองเท้าคาร์บอนเนาะ พอวิ่งไปสักพักถนนมันเป็นคอนกรีตเยอะ แล้วก็มัน Impact ตลอดเวลาเนาะ 50 กิโลอ่ะ ผมรู้สึกว่าเออเจ็บฝ่าเท้ามากเลย ก็เลย 50 กิโลหลังดีนะที่เอาคู่นี้ไปเนาะ ผมก็เลยไปเปลี่ยน แล้วก็ได้ใช้เออสรุปว่ามันสบายเท้ามากขึ้น แล้วก็มันไม่เจ็บ ก็เลยรอดมาได้เนาะ ต้องขอบคุณคู่นี้แหละ ผมจะเริ่มที่ upper เลยแล้วกันนะครับ คือเป็นผ้าถักเนาะ เป็น knit ผมชอบนะ เพราะว่าโดยปกติแล้วผมชอบผ้าถักอยู่แล้ว เพราะมันใส่แล้วมันให้ตัวได้ยืดหยุ่นได้นิดนึง แต่คู่นี้มันจะมีความผสมผสานระหว่างผ้าถักกับ mesh นิดนึงนะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ soft มาก แต่ว่าก็ใส่ได้แหละ ใส่ได้แบบว่าไม่เจ็บ มีความ comfort ประมาณนึง อันนี้ผมให้กลางๆแล้วกันครับ คะแนน 3.5 เนาะ ความ comfort โอเค ส่วนผมจะเพิ่มเข้ามาอีกเรื่องนึงคือเรื่องการระบายอากาศเนาะ มันใส่สบายแต่ว่าถ้ามันถี่มากนะ มันก็จะระบายยากใช่ไหม แต่คู่นี้ทำออกมาได้ประมาณกลางๆแล้วกัน ไม่โล่งมาก แต่ว่าก็ไม่ทึบมาก ผมให้ 3.5 เหมือนกันครับสำหรับคะแนนข้อนี้นะ ส่วนอีกข้อหนึ่งคือเรื่องล็อกดาวน์คือเรื่องการโอบรัดหลังเท้าแล้วก็ข้อเท้าเนี่ย ผมว่าข้อนี้ ASICS ทำได้ดีนะ ปกติ แล้วก็ข้อดีของ ASICS คือเขาจะดีไซน์ให้มันโอบช่วงเนี่ยช่วงหลังเท้าตรงกลางเท้าเนี่ย เพราะฉะนั้นมันจะรัดเท้าได้ดีกระชับเท้าได้ดี ผมใส่มา300โลก็ไม่มีปัญหาเรื่องข้อเท้าหรือว่าเท้าโคลงเคลงนะ อันนี้ดีครับ อันนี้ผมให้ 4 คะแนนนะ ไปต่อกันที่ midsole นะครับ คือโฟมเนี่ย อย่างที่รู้กันเนาะคือFlyteFoam Blast เนี่ย มันเบา แล้วมันนุ่มแล้วมันก็เด้งด้วย ซึ่งมันดีแหละ แล้วก็คู่นี้ก็ให้มาเยอะ แต่อีกส่วนหนึ่งที่มีความเด่นก็คือการดีไซน์เนาะ การดีไซน์ของโฟมเนี่ย สังเกตว่ามันจะมี shape มีจุดเว้าจุด โค้ง แล้วก็มีดีไซน์ เขาเรียกว่า geometry ของมันเนี่ยดีครับ มันเป็นตัวช่วยในการส่งให้รองเท้ามันเด้ง แล้วก็ push ไปข้างหน้าได้ดีมากขึ้น เพราะฉะนั้น ไอ้ความเด้งเนี่ยผมให้ค่อนข้างจะดีนะครับให้ 4 เนาะดีเลย แล้วก็เนื่องจากโฟมให้มาเยอะความนุ่มมันไม่มีปัญหาแล้วครับ อันนี้ดีเลย เพราะฉะนั้นนุ่มผมก็ให้ 4 เหมือนกัน โอเคครับ หัวข้อที่3 outsole นะครับ outsole นี้ผมชอบการวางของเขามากเลยครับ คือสังเกตว่าสีเหลืองเนี่ยคือที่เป็น rubber เนาะที่เป็น outsole จริงๆ แล้วก็เขาจะเว้นช่องที่เป็นสีดำเนี่ย ช่องสีดำนี่คือโฟมนะ เพราะฉะนั้นสังเกตว่า outsole จะไม่ไปบดบังโฟมหมดซะทีเดียวเนาะ มันจะมีการดีไซน์แบ่ง part ระหว่างกันอยู่ แล้วก็ มันทำให้ความนุ่มของโฟมเนี่ยยังมีอยู่ เราสามารถรู้สึกได้ตอนเรากระทบพื้นน่ะ เพราะมันมีโฟมบางส่วนที่มันสามารถโดนพื้นได้ แล้วก็ save น้ำหนักด้วยครับ มันจะไม่หนัก เนาะ เพราะฉะนั้นการดีไซน์ของ outsole เนี่ยผมว่าเยี่ยมเลยนะ เป็นการดีไซน์ขับให้ ประสิทธิภาพของโฟมออกมาได้ดี เพราะฉะนั้นดีไซน์ผมให้ 4.5 นะ แล้วก็เรื่อง การยึดเกาะ ผมว่าไม่มีปัญหาอะไรนะ จากที่วิ่งมาทั้ง การซ้อมที่เป็นคอนกรีตยางมะตอย แล้วก็ไปวิ่งงานเขาใหญ่ก็ไปเจอลูกรังด้วย ก็ไม่เจอปัญหาอะไร ก็อันนี้ผมให้ 4 นะครับ เรื่องการยึดเกาะ หัวข้อที่ 4 นะครับ ก็คือการวิ่งและการควบคุมรองเท้านะ ผมว่า ผมชอบมากนะคู่นี้เวลาไอกระทบพื้นแล้วรู้สึกว่ามันมีแรงส่งเนาะแล้วก็บังคับได้มันสามารถ speed เร่งได้เลย สั่งได้เลยว่าโอเค วิ่งมาสักพัก pace 6ต้นๆ มา pace 5ครึ่ง แล้วก็เร่งไป pace 5ได้เลย อันนี้ดีมากบังคับได้เลย เพราะฉะนั้น feeling ในการ ขับเคลื่อนในการบังคับเนี่ยผมให้ค่อนข้างจะสูงครับ ผมให้ 4.5 นะครับ สิ่งที่มีผลกับการวิ่งหลักๆเลยคือน้ำหนักใช่ไหมอีกข้อหนึ่งคือน้ำหนัก เพราะฉะนั้นน้ำหนักเนี่ย ก็มีผลกับหัวข้อนี้ ซึ่งผมวัดดูแล้วนะ ผมชั่งดูแล้ว ก็ค่อนข้างจะโอเคนะ น้ำหนัก ไซส์ 28.5 เซน ได้ไม่ถึง 280 เนี่ย ผมว่าถือว่าโอเคเลยเนาะ เมื่อเทียบกับรองเท้า segment เดียวกันเนาะ คู่นี้ค่อนข้างจะเบาเลยแหละ งั้นเรื่องน้ำหนักผมให้ 4 นะครับ โอเค ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องไซส์ เรื่องขนาดรองเท้าว่าใส่แล้วตรงไซส์ไหมใส่แล้วมีประเด็นอะไรไหม อันนี้ผมว่า คือจะงงงนิดนึงแหละเรื่องไซส์ว่าโอเคอันนี้เป็น 11 US แต่เซนติเมตรเป็น 28.5 ซึ่งผมก็เลือกใช้เป็นความยาวที่เป็น 28.5 ก็โอเคนะ แต่อาจจะดูแบบยาวไปนิดนึง เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสมาก ไม่ได้แบบว่าหลวมไปเลยแล้วรัดไม่กระชับอะไรไม่ใช่อย่างนั้น ก็ยังโอเคอยู่ ผมก็เลยให้เรื่องไซส์กลางๆไปนะครับ ประมาณ 3.5 คะแนนแล้วกัน สุดท้ายครับคือเรื่องความคุ้มค่าเนาะของคู่นี้ว่ามันคุ้มค่าไหม คือเรื่องแรกคือเรื่องราคาเนาะผมใช้ราคาณปัจจุบันนะ หรือช่วงที่ผมซื้อมาเนี่ยช่วงปลายปีเนี่ย มัน discount 60%เนาะจากราคาเริ่มต้น 4,900 ตอนนี้เหลือไม่ถึง 2,000 เนาะ 1,960 บาทประมาณนี้ครับไม่ถึง 2,000 ผมว่าอันนี้คือจุดเด่นข้อแรกเลยที่เราต้องรีบคว้าเนาะอันนี้ผมให้เต็ม 5 เลยครับเรื่องราคานะแต่ถ้าเรามองว่าถ้าเป็นราคาตั้งต้นตั้งแต่แรกนะ 4,900 หรือจะมีส่วนลดอีกสัก 10% จากร้านเนี่ย ก็ตกประมาณ 4,500 ถึง 4,900 เนี่ยผมว่าก็ยังโอเคอยู่ อาจจะได้ประมาณสัก 4 คะแนนเนาะแต่เราอิงจากราคาปัจจุบันเนาะผมให้เต็ม 5 ครับ แล้วก็ไอ้ความคงทนเนี่ย ผมว่า เราไม่ได้ใช้แบบว่าไปลงคอร์ตไม่ได้ใช้ไปวิ่ง tempo หนักๆเนาะมันเป็นใช้แบบว่า daily training อาจจะมีวิ่งโซน2โซน3บ้าง ซึ่งดูแล้วเราไม่ได้ใช้แรงไม่ได้ใช้งานหนักเพราะฉะนั้นผมว่าคู่นี้ดูแล้วน่าจะใช้ได้อีกนานเลยตอนนี้ผมใช้มา300โลแล้วผมคาดหวังว่าคู่นี้น่าจะใช้ได้สักประมาณ อย่างน้อย800โลครับตีซะว่า800ถึง900โลแล้วกันครับคู่นี้เพราะฉะนั้นคะแนนผมให้ประมาณ 4.5 แล้วกันครับความคงทนเนาะ สรุปคะแนนรวมนะครับผมใช้ราคาณปัจจุบันนะ เพราะฉะนั้นคะแนนจะออกมาเนี่ยครับ 4.13 นะครับค่อนข้างสูงทีเดียวสูงมากเลยครับ แล้วก็ผมว่าเป็นรองเท้าที่คุ้มค่ามากนะครับคือเราสามารถ ใช้งานได้หลากหลายเนาะอย่างผมเนี่ยผมไม่ใช่แค่ใช้ในการวิ่งแบบว่า โซน2หรือว่าวิ่ง easy นะครับผมใช้ long run ด้วย บางวันผมเอาไป tempo ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นผมว่าเป็นรองเท้าที่อเนกประสงค์มาก แล้วก็เกือบจะพูดได้ว่าเป็นรองเท้าจบในคู่เดียวได้เหมือนกัน สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องผลการแข่งขันนะครับในสนามแต่ถ้าคนซีเรียสหน่อยก็อาจจะต้องมีรองเท้าคาร์บอนสักคู่หนึ่ง ไปลงแข่งหรือลงคอร์ตอะไรเงี้ยครับวิ่งเร็วๆวิ่ง pace 4อะไรเงี้ยแต่เวลาซ้อมระหว่างวันซ้อม long run ซ้อมแบบว่าโซน3หรืออาจจะไป tempo เนี่ยคู่นี้จบได้เลยเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจรองเท้าคู่นี้นะครับ Novablast 1 ผมว่าก็ยังพอ ค้นหาได้นะครับลอง search ในออนไลน์ดูว่ามีขายไหมแล้วก็ไปเดินดูตามช็อป ASICS หรือตัวแทนจำหน่ายของ ASICS ได้นะครับตามห้างน่าจะพอมีขายอยู่ โอเคส่วน รุ่น 2 นะครับ Novablast 2 เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ใช้เดี๋ยวผมจะลองมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมว่าน่าจะทีเด็ดเหมือนกัน โอเคก่อนจากนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆกดติดตามช่องด้วยนะครับแล้วก็ ฝากกดให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ